นี้ 1. เพื่อพัฒนาให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นต้นแบบด้านความปลอดภัย 2. เพื่อให้ครูผู้ดูแลเด็กบุคลากรทางการศึกษา
ใครอยากดูการ์ตูนบ้าง เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวจะมีวิดีโอให้ดูนะ จะมีทั้งหมด3วิดีโอนะครับ
ไปเลยเร็วๆลูกเดี๋ยวรถมา10 ล้อกำลังจะไปแล้วแล้วกัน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 
ครับและนอกจากที่มีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับทำการสอนน้องๆในเรื่องของการข้ามถนนแล้วนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าเรายังมีเครื่อง RT เป็นเครื่องทดสอบขับขี่นะครับ เรายังเชิญผู้ปกครองและครูนะครับทำการทดสอบขับขี่ตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ว่าครูหรือผู้ปกครองนะครับให้ความสนใจมากๆเลยตรงนี้
จะเป็นท่าซ้อมนะครับท่าซ้อมของน้องที่ถูกต้อง
วนแล้วลูกวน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 